สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมยุทธยิ่งเจริญนะครับ จะพามาชม แมคโครนะครับแมคโครเล็กขุด ใส่ทางใส่ ไฟครับ เสาไฟเล็กครับ ก็จะขุดงานแคบๆครับนี่สำหรับงานเล็กๆแคบๆทำไหลทางครับ แล้วก็จะใส่นี่ ก็ใส่นี่ครับ รถขุดเล็กๆเหมาะสำหรับที่แคบๆนะครับ นะครับ เป็นของ รถขุดคูโบต้านะครับ Super Series X KX 91-3 ครับ นี่ ครับ เหมาะงานแคบๆครับ ฝังเสาไฟครับ นะครับ ต้องทำความสะอาดทางไปด้วยครับไม่ให้เปื้อนทางครับ ไม่รู้ว่าทางเขาส่งงานหรือยังครับ ต้องวัดดูความลึกด้วยครับ ขุดไปเช็คความลึกไปในตัวเลยครับ เพื่อความชัวร์ครับเนี่ย ก็มีทีมงานวัดนะครับ วัดการขุด ประมาณ กี่เมตรกี่เซนนะครับ หลุมนี้ก็น่าจะกว้าง 80 ครับนี่80 คูณ 80 ลึกประมาณ 90 หรือเมตรหนึ่งนี่แหละครับ แล้วก็จะจิ้ม ไปแบบตรงๆเลยครับ ก็ จะมีวัดระดับตามเลยครับเวลาขุด ก็ต้องขุดให้ได้ความลึกนะครับ ก็จะมี คนวัด ตามเลยครับเนี่ย ขุดแล้วก็วัดในตัวเลยครับ ว่าจะได้ ตามมาตรฐานที่ต้องการหรือเปล่าครับเนี่ย นะครับก็มีคนลงไป เซะข้างในครับให้มันได้ ระดับที่ต้องการนะครับ ครับขุดเล็กๆครับคล่องๆเลยครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องยุทธยิ่งเจริญด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ได้รับชมกันเรื่อยๆไปนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่เท่านี้ก่อนครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ